เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย
ชักชวนว่าเราเบอร์สองเนี่ย ฝ่ายประชาธิปไตยแม่นบอก ลงคราวนี้ก็เราเป็นตัวแทนฝ่ายค้านเพื่อไทยอนาคตใหม่เสรีรวมไทยเพื่อชาติประชาชาติ ตกลงต้องการเผด็จการหรือประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยครับ
ประชาธิปไตยอยู่แล้วครับท่าน มันก็มีเบอร์เดียวให้เลือกเนี่ยนะ นั้นเคยลงงวดนี้ก็ต้องเทให้เบอร์สองหมดนะเพื่อเพื่อล้มเผด็จการให้ได้
แก้ปัญหาปากท้องของน้องพี่เลิกยากจนสักทีต้องอยู่ดีมีสุข หยุดคอร์รัปชันที่กินชาติกันสนุกทุกโครงการต้องทวนถูกเงินทุกบาททุกสตางค์
ดีใจ ไม่นึกว่าจะเจอท่านท่านเป็นคนเก่ง
ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งหนึ่งของจังหวัดลำปางแห่งนี้
และเป็นคนดีคนจริง อันนี้คือ ชอบส่วนตัวและชอบมาก
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับฝากไว้ด้วยหมายเลขสองเสรีรวมไทย
คนจริงคนตรงค่ะรักประชาธิปไตยค่ะติดตามใน
นะครับวันนี้ลงพื้นที่เองนะครับลงพื้นที่
การประชุมสภาทุกครั้งเลยค่ะ
พร้อมกันกับทีมงานแล้วก็พร้อมกันกับผู้บริหารพรรคทั้งหมดนะครับรวมกันกับสสอีกสิบคน
ประทับใจการพูดของท่านทุกคำค่ะ เชียร์ค่ะชัวร์ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นะครับอีกสิบท่านของพรรคเสรีรวมไทย
เบอร์สองค่ะเสรีรวมไท
ที่อำเภอเถินแห่งนี้เพื่อที่จะขอคะแนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้อง
ย
เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย